วันอาทิตย์นะคะ เตรียมตัวจะออกไปแว้นมอเตอร์ไซค์กับสามีค่ะ ดูแต่งตัวสิคะ กระเป๋าพร้อมค่ะ กล้องพร้อม ถ่ายรูปสิคะรออะไร ไปกันเลยค่ะ เราจะไปด้วยรถคันนี้ค่ะ วิวตรงนี้ก็สวยมากนะคะ สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นมุมไกลนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ หมุนรอบทิศจักรวาลเลยนะคะ คนก็เยอะค่ะ คนมาปั่นจักรยานก็เยอะนะคะ ออกกำลังกายวิ่งกันก็เยอะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับไทยสบายดีค่ะ วันนี้น้องขวัญออกมาเที่ยวข้างนอกค่ะ มาเที่ยว Château แล้วก็จะเลยมาสวนสาธารณะนะคะ นั่นก็คือ parc ค่ะ เดี๋ยวน้องขวัญจะถ่ายบรรยากาศรอบๆของสวนสาธารณะประเทศฝรั่งเศส และ Château ด้านหลังนี้ให้พี่ๆดูนะคะว่าสวยขนาดไหนค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะผู้คนเขาก็จะหยุดนะคะ พาครอบครัวออกมาเที่ยวกันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ และก็คนก็เยอะมาก แล้วก็ทำกิจกรรมกันหลายอย่างมากเลยค่ะ และที่สำคัญส่วนใหญ่ก็จะมีคนปั่นจักรยานค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวยังไงน้องขวัญจะให้พี่ๆดูภาพและบรรยากาศสวยๆของสวนสาธารณะประเทศฝรั่งเศสนะคะ ไปชมกันเลยค่ะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากทุกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเดินได้ค่ะ ไปเลย ใหญ่มากค่ะทุกคน กว้างมากด้วยค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ น้องขวัญจะพาพี่ๆเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ข้างในนะคะ จะเป็น Château เนาะ ข้างในใหญ่มาก ถ้าเขาเปิดให้เยี่ยมชมเมื่อไหร่ เดี๋ยวน้องขวัญจะพาพี่ๆทัวร์นะคะ รู้สึกว่าจะเจอเพื่อนแล้วค่ะทุกคน สงสัยจะทำ YouTube Channel มั้งคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ สถาปัตยกรรมของเขาทำดีมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า Visit the du Château นะคะ Visit du the Château ก็หมายถึงว่าทางเข้าของอ่า Château แห่งนี้ก็ เข้าอ่า ประตูต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นอ่า การออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ เป็นอ่าการออกกำลังกายอ่า สถานที่กลางแจ้งนะคะ แต่แจ้งมากเลยค่ะ ร้อนมากวันนี้นะคะ เทรนเนอร์นะคะ เทรนเนอร์หล่อมากค่ะ ขอบอก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า parc นะคะ Parc floral de Paris นะคะ คนเยอะมากค่ะ เห็นคนเยอะๆแบบนี้นะคะ เขารออต่อแถวเข้าไปข้างใน parc นะคะ ในสวนสาธารณะนะคะ ข้างในก็จะมีดอกไม้นานาชนิดให้เราได้ชมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสวนสาธารณะขนาดย่อมนะคะ แล้วก็ผู้คนก็เยอะมาก เขาจะแบ่งเป็นโซนนะคะ จะมีโซน château นะคะ แล้วก็โซนอ่า parc นะคะ นั่นก็คือสวนสาธารณะที่จะให้อ่าผู้คนเข้ามา นั่งพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เป็นอ่ากิจกรรมของครอบครัวนะคะ อ่าบางคนเขาก็ห่อข้าวห่อปลามากินบ้างนะคะ บางคนก็ พกเครื่องดื่มอะไรมากิน ทำกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ แล้วก็จะมี เขาว่าอะไรนะ จะโยคะหรือว่าจะทำมิวสิกดนตรีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนะคะ ก็จะจะพกอันนี้เนาะสากกับครกแล้วก็เสื่อนะคะ มาเลยค่ะ นั่ง parc ค่ะตำส้มตำค่ะ จกส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดกันเลยค่ะ น้องขวัญได้ยินเสียงอะไรแวบๆเหมือนอ่าเป็นอ่า ดนตรีของทางภาค ของทางประเทศแอฟริกาค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในดงต้นไม้ป่าไม้เขียวขจีไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูนะคะว่าเสียงนั้นมาจากไหน น้องขวัญได้ยินมาทางนู้นค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะมาตามหาเสียงค่ะ ว่าเสียงนั้นมาจากไหนดูสิคะ เข้าป่าเข้าดงมาเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เสียงมาจากตรงนู้นนี่เองค่ะ ค่ะ หลังจากที่ตามหาเสียงดนตรีนั้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอ่า ดนตรีกึ่งผสมผสาน หรือว่ายังไงน้องขวัญก็เรียกไม่ถูกนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งด้วยการบริหาร ร่างกายด้วยท่าเต้นนะคะ ก็จะอ่ากึ่งโยคะไหมคะ ก็ไม่แน่ใจเนาะ พี่ๆคนไหนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะคะว่าการออกกำลังกายในรูปแบบแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้องขวัญคิดว่าอาจจะเป็นผสมผสาน ออกออกกำลังกายนะคะ อาจจะไปครึ่งหนึ่งของการออกกำลังกายทั่วไปและครึ่งหนึ่งของการโยคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไป อีกฟากหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สามโซนนะคะ Château parc เล็กแล้วก็ parc ใหญ่นะคะ ตอนนี้วิวตรงนี้ก็สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องขวัญจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ จะได้ดูของสวยๆงามๆบ้าง เป็นดอกไม้ต้นไม้อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ สามีจะเทนะคะ สามีเทค่ะ ไม่รู้ว่าไปแว้นตรงไหน ยังไม่มารับภรรยาสักทีนะคะ ก็ สองชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ เมียก็เดินตักต่อยตักต่อยดูอะไรไปทั่วเนี่ยค่ะ เมียจะโดนหนุ่มๆฉุดเข้าป่าไปก็สามีก็ไม่สะทกสะท้านนะคะ ดูสิคะ ป่าเขารำเนาไพร มีแต่เขามีแต่ดอก มีแต่เขาและมีแต่ฉัน ผู้เดียวอยู่ดงป่า ไอ้ยะ อารมณ์ดีก็มาอีกค่ะ ดอกไม้ต้นไม้ที่เกิดจากธรรมชาตินี่ช่างสวยงามซะเหลือเกินเนาะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ มันกว้างมากค่ะ ถ้ามัวแต่เล่นก็ วันนี้ทั้งวันก็คงไม่ถึงนะคะ โอ้โห วันปล่อยผีค่ะวันนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ park เล็กเลยนะคะ เผลอๆน้องขวัญอาจจะพาเดินเข้าไปในป่าอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ป่าลึกๆตรงนี้ค่ะมันจะมีอ่า แม่น้ำลำธารเล็กๆนะคะ ถ้าไปถึงก็จะได้เห็นนะคะถ้าไปไม่ถึงก็ไม่ได้เห็นกันนะคะโอเคค่ะ วิวตรงนี้สวยมากค่ะเป็นวิวระยะไกลนะคะ มองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ภายใน park นะคะเขาห้าม ให้สุนัขเข้านะคะแล้วก็ห้ามปั่นจักรยานข้างในอย่าเล่น คล้ายๆกีฬาฟุตบอลแล้วก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ข้างในนะคะ แล้วก็อย่าหลบอยู่ร่มต้นไม้ระวังจะโดนฟ้าผ่าแล้วก็อย่าสูบบุหรี่นะคะ นะ เขาก็จะมีป้ายเตือนนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าไปกันค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้คนก็จะมานั่ง park สวนสาธารณะกันแบบนี้นะคะ จะมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จะมีทั้งเด็กเล็ก ผู้สูงอายุวัยรุ่นนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้เขาก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ร่มรื่นมากเลยค่ะต้นไม้ บ้านเมืองเขานะคะ ไปกันต่อค่ะ รู้สึกว่าจะชอบมุมนี้มากค่ะ ดูสงบมาก สวยร่มเย็นมากค่ะ นี่แหละค่ะวันหยุดพักผ่อนนะคะถ้าว่ามีแดดนะคะ ผู้คนก็จะเยอะแบบนี้ค่ะหาเสื่อหาอะไรมาปูนั่งนะคะอาบแดดเนาะ มันเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะทุกคนก็ต้องการวิตามินนะคะ นี่ค่ะต้องการวิตามินแต่ว่าไม่กลัวโควิดนะคะ โอ้โหเด็กน้อยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็จะใหญ่มาก สวนสาธารณะที่นี่นะคะสวนมากนะต้นไม้เขาจะใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากค่ะ ดูนะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะร่มเย็นมากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่สวยแล้วก็สงบมาก มีต้นอาไผ่ประดับด้วยนะคะ มีหน่อไหมน้ออยากจะไปเด็ดจังเลย นี่นะคะ เดินผ่านมาต้นไม้ต้นนี้สวยมากชอบมากเลยค่ะ โอ้โห สวยอ่ะ เป็นต้นไม้คล้ายๆ ถ้าบ้านเราก็เหมือนต้นไทรนะคะ ใบเขาก็จะย้อยลงมาแบบนี้ค่ะ โอ้โห ต้นเขาใหญ่มากนะคะทุกคน นู่นค่ะ นั่นคือลำต้นเขานะคะ ใหญ่มาก โอ้โห สวยค่ะ อยากให้เมืองไทยมีต้นไม้แบบนี้จังเลย สวยมากค่ะ สวยสวยสวย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ขาดเส้นขาดสายเลยค่ะ ยิ่งช่วงบ่ายยิ่งเยอะค่ะ เยอะกว่าเดิมอีกนะคะ นี่ค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้น้องขวัญก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าเย็นมากแล้วเนาะ ไว้เจอกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ต้องได้กลับบ้านแล้วนะคะ มาสองชั่วโมงแล้วค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ วันนี้น้องขวัญก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามน้องขวัญเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแว้นก่อนนะคะวิวตรงนี้ก็สวยมากนะคะ สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นมุมไกลนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยไหมคะ หมุนรอบทิศจักรวาลเลยนะคะ คนก็เยอะค่ะ คนมาปั่นจักรยานก็เยอะนะคะ ออกกำลังกายวิ่งกันก็เยอะนะคะมาทำกิจกรรมทั่วไปก็เยอะค่ะ แต่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ น้องขวัญคงจะมาทำกิจกรรมออกกำลังกายกลางแจ้งไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนเกินค่ะวันนี้